สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญจราชยพันธ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอเมือง นครราชสีมา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ประกอบด้วยเนื้อหาในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การแบ่งสัดส่วนเพื่อที่อยู่อาศัย การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง การทำนา รวมไปถึงการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมา ยินดีต้อนรับ คณะศึกษาดูงาน ประชาชน นักศึกษา หรือผู้ที่มีความสนใจจะเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้แห่งนี้
โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์และสร้างชีวิตที่ยั่งยืน โคกหมายถึงพื้นที่สูง ดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคก บนโคกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริ ปลูกพืช ผัก สวนครัว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ทำให้พออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน ก่อนเข้าสู่ขั้นก้าวหน้า คือ ทำบุญ ทำทาน เก็บรักษา ค้าขาย และเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ปลูกที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ หนอง หมายถึงหนองน้ำหรือแหล่งน้ำ ขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง หรือจำเป็น และเป็นที่รับยามน้ำท่วม ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำ พื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ ทำฝายทดน้ำเพื่อเก็บน้ำเข้าไว้ใช้ ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะพื้นที่โดยรอบไม่มีการเก็บเก็บกับน้ำ น้ำจะหลากลงมายังหนองน้ำและคลองไส้ไก่ ให้ทำฝายทดน้ำเก็บไว้ใช้ยามหน้าแล้ง พัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ ทั้งการขุดลอก หนอง คู คลอง เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง และเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลาก นา หมายถึงพื้นที่นา นั้นให้ปลูกข้าวอินทรีย์ พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คืนชีวิตเล็กๆ หรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดิน ให้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้า ทำให้ปลอดสารเคมีได้ ปลอดภัยทั้งคนปลูก คนกิน